ร่วมยินดี ซูซี่ สุษิรา เรื่องราวของซูซี่ล่าสุดได้ออกมาประกาศข่าวดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวของนักแสดงนางแบบชื่อดังอย่างซูซี่ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนั้นจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตาและรู้จักกับเธอคนนี้เป็นอย่างแน่นอน เพราะต้องบอกเลยว่าชื่อเสียงของเธอนั้นโด่งดังอย่างมากเลยทีเดียว สำหรับซูซี่ เธอนั้นได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน ซึ่งหลักๆแล้วเธอนั้นจะมาสายงานเดินแบบเป็นสัดส่วนใหญ่ บอกเลยว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มีความสามารถล้นเหลือ เธอมาพร้อมกับความสวยและความสามารถที่ไม่มีอะไรจะทำลายความสวยของเธอได้เลย และล่าสุดในอินสตาแกรมของเธอได้โพสต์คลิปสุดหวานขณะมีชายหนุ่มคนสนิทอุ้มเธออยู่พร้อมทั้งมองตากันหวานฉ่ำ โดยเธอนั้นได้ระบุข้อความไว้ว่า You are my fairy tale come true งานนี้ไม่รู้ว่าจะใช่การขอแต่งงานหรือไม่ ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาบอกด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ